สวัสดีครับ สวัสดี แฟนรายการทุกคนเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพลงทุกท่านเลยนะครับ กับผมดีเจเพชรอีสานนะครับ ในนามศิลปิน รพีเพชรอีสานนะครับ ซึ่งหลายๆคนนั้น ก็ค่อยๆรู้จักกันดีนะฮะในนามศิลปินรพีเพชรอีสานหรือว่าดีเจเพชรอีสานนะครับ ถ้าหากว่าการติดตามการฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ ให้กับรายการของเราด้วย แล้วไม่ก็คอมเมนต์ ในช่อง YouTube ของเรา หรือไม่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วแต่นะครับ หากมีการผิดพลาดประการใดนะฮะทุกคำติชม ทุกคำคอมเมนต์ดีเจเพชรอีสานแนะนำศิลปินรพีเพชรอีสานนะฮะก็จะนำไป ปรับปรุงแก้ไขเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ถือว่าผิดเป็นครูนะฮะครูก็คือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือนะครับ แล้วก็ เหมือนกับว่าแฟนเพลงนั้นเป็นครูบาอาจารย์ของเราด้วยกันนะครับ ที่เรานั้น ไม่ได้ว่าอะไรจริงๆนะฮะด้วยใจรัก อยากจะมอบความสุขให้กับมิตรรักรายการจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับดีเจเพชรอีสานด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวโอกาสข้างหน้าก็คงจะได้ฟังกับ ดีเจผับนะครับ ที่เรานั้นจะ มีการ ทำดีเจผับให้กับ ผู้คนได้ติดตามลองฟังดูนะครับ ว่าจะมีความสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ขอกำลังใจเยอะๆกันแล้วกันนะครับผมในนามดีเจเพชรอีสานแล้วก็รพีเพชรอีสานนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย